คอมเมนต์เวียดนามหลังเห็นฟอร์มทัดดาวหัตถยาเปรี้ยงในลีกญี่ปุ่น คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนแรกกล่าวว่าตำแหน่งบอลเร็วทั้งสองคนของทีมชาติไทยทัดดาวและหัตถยากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างเปรี้ยงปร้างในประเทศญี่ปุ่นเคียงข้างกับทานทุยอของพวกเราทุกครั้งที่พบกับทีมชาติไทยสาวเวียดนามมักเจองานที่ยากลำบากเสมอเมื่ออยู่ต่อหน้าทั้งสองสาวเพราะพวกเธอครบเครื่องมากถ้าหากเวียดนามต้องการเอาชนะไทยก็ต้องหาวิธีที่จะเอาชนะทัดดาวและหัตถยาให้ได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทัดดาวโอเคแต่หัตถยารู้สึกว่าธรรมดานะผู้หญิงคนนี้ติดทีมชาติมาก่อนแต่เมื่อเปรียบเทียบกับความก้าวหน้าของทีมชาติไทยแล้วเธอยังไม่โดดเด่นมากนักเพียงแต่ว่าตอนนี้ตำแหน่ง MB ดาวรุ่งของไทยยังไม่เกิดเลยมีแค่พี่สาวสองคนนี้ที่แบกทีมเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารายการชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดหัตถยานิ่งกว่าทัดดาวมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหัตถยาเล่นดีกว่าทัดดาวในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดนะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหัตถยาถือว่าเล่นได้นิ่งมากในช่วงที่ผ่านมามาดูกันว่าวีลีกญี่ปุ่นฤดูกาลนี้เธอจะแบกทีมได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าในรายการชิงแชมป์โลกทัดดาวยังตีได้ไม่เฉียบคมเท่ากับหัตถยา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าลองดูว่าหัตถยาจะสามารถแบกทีมโตโยต้าได้หรือไม่เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยทั้งสองสาวเริ่มแก่แล้วอีกไม่กี่ปีก็น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วแต่ในอนาคตหัตถยาอาจจะเล่นไปจนถึงอายุ 40 ปีเพราะว่าติดเธอเป็น LGBT ที่ไม่มีปัญหาเรื่องหนุ่มสาวเข้ามากวนใจมากนัก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่เห็นทัดดาวตีลูกไหลหลังขาเดียวมานานแล้ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่เห็นทัดดาวตีลูกไหลหลังขาเดียวมานานแล้ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหัตถยาสูงแค่ 180 เซนแต่เล่นได้น่ากลัวมากส่วนทัดดาวก็ครบเครื่องอย่างแท้จริงลูกตบฝังของเธอสุดยอดมากคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมื่อพบกับทีมไทยฉันรู้สึกกลัวผู้เล่น2คนนี้เวียดนามมักจะถูกหลอกและไม่สามารถจับทางได้เลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทิชากรติดทีมชาติไทยในปี 2019 และได้เล่นคู่กับปลื้มจิตอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเธออาจจะเก่งขึ้นก็ได้ใครจะรู้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าหากต้องการเอาชนะทีมไทยต้องทำลายบอลแรกให้ได้แต่ถ้าหากบอลแรกสวยพรพรรณได้เต้นระบำจ่ายบอลได้หลากๆทุกคนก็จะได้ประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าบอลแรกของไทยถือว่าตรงกับมาตรฐานตามตำราอยู่แล้วแต่บอลแรกของพวกเรานี้สิน่าจะกลับไปสู่เล้าไก่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถึงแม้ว่าจะเอาพรพรรณมาเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามเธอก็คงจะไม่สามารถช่วยทีมจากบอลแรกที่ห่วยแตกได้หรอก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสำหรับบอลแรกของเวียดนามถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถเต้นระบำได้มากนักแต่เธอก็สามารถจ่ายลูกสวยๆและแก้ไขสถานการณ์ได้ดีแต่มือเซตของเวียดนามเซตบอลใกล้และต่ำคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าปัจจุบันทีมชาติไทยไม่มีผู้เล่น MB ที่มีศักยภาพอีกต่อไปมีใครที่ได้รางวัลเหมือนกับผู้เล่นคนเก่าบ้างไหม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหลังจากที่ได้ดูวอลเลย์บอลไทยลีกมาบ้าง ก็ยังไม่เห็นใครก็โดดเด่นเลยนะบางทีตอนนี้ทีมชาติไทยอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับตำแหน่ง MB มากนัก แต่ไปเน้นในตำแหน่ง OH และ OP แทน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แต่และผู้เล่น MB ของเวียดนามยังเด็กมากพวกเขาสามารถร่วมแข่งขันได้อีกหลายปี แต่ตอนนี้ผู้เล่นของทีมไทยเริ่มแก่แล้ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หัตถยาช่วงนี้เล่นดีจริงๆ วิ่งเร็วกว่า และตบเร็วกว่าทัดดาว แต่โดยทั่วไปแล้วจุดพีคของทั้งสองสาวก็จะลดลงอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หัตถยาเกิดปี 1993 ส่วนทัดดาวเกิดปี 1994 ถ้าหากพวกเธออยู่ในเวียดนามเดี๋ยวพวกเธอก็คงถูกแฟนๆเวียดนามคัดออกเพราะว่าพวกเธออายุมากแล้ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ตำแหน่งที่สำคัญ คือพรพรรณอย่าปล่อยให้เธอได้เต้นระบำมากเกินไปการเอาชนะตำแหน่งมือเซตได้คือสิ่งที่สำคัญ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทัดดาวนึกแจ้งมีคะแนนบล็อกอยู่ในอันดับที่ 1 ของวีลีกญี่ปุ่นตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หัตถยาฉลาดและนิ่งกว่าทัดดาว การเสิร์ฟก็ดีกว่าด้วย ถึงแม้ว่าฉันจะชอบทัดดาว ไม่ได้ชอบหัตถยาแต่ฉันก็ต้องยอมรับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถ้าหากพูดถึงตำแหน่งบอลเร็ว แล้วทั้งสองคนนี้จะเอาชนะปลื้มจิตได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า บางทีจะเห็นว่าเมื่อผู้เล่นเวียดนามก้าวมาถึงวัยนี้พวกเธอก็จะถอนตัวออกมาหรือไม่ก็ถูกสโมสรไล่ออก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ในการแข่งขันรายการล่าสุดหัตถยาถือว่านิ่งมากส่วนทัดดาวฟอร์มยังไม่ปังเท่ากับปี 2016 แต่การเล่นก็ถือว่าดีอยู่วัชริยาที่เกิดในปี 1996 ก็ถือว่าเล่นดีนะเล่นไปอีกไม่กี่ปี ก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆบ้างแหละ